ชิบหายเลยตอนนี้ประยุทธ์ลาออกนี่ชิบหายเลยนะกูก็งงนะพวกมึงนะให้ตกลงมึงคิดกันให้ถ้วนทีหน่อยนะเว้ยมึงเรียกร้องให้ลาออกลาออกแล้วเอาสมมติเขาลาออกจริงๆมึงจะทำไงต่อลาออกก็วุ่นวายเอาดูดิแม่งจะเอาใครเป็นนายกไล่ประยุทธ์ไล่ประยุทธ์เนี่ยไล่เขาลาออกไอ้เหี้ยเขาลาออกมันจะยิงแม่งวุ่นอีกนะไอ้ชิบหายเลยตอนนี้เอาลองดูดิเห็นไหมวันนี้ไล่เขาไล่ประยุทธ์ลาออกลาออกไอ้สัตว์ลาออกจริงกูว่าแม่งวุ่นวายตอนนี้ไอ้สัตว์หานายกไม่ได้ดังนั้นวันนี้แม่งยุบสภาอย่างเดียวยุบเสร็จแล้วก็เลือกตั้งแม่งใหม่บิ๊กป้อมนั่งไม่ได้บิ๊กป้อมนั่งไม่ได้เพราะว่าในกติกาบอกว่าคนที่ต้องมีเสนอชื่อทิ้งไว้ก่อนนั้นมันมีทางเดียวยุบสภาแม่งเถอะไอ้เหี้ยวุ่นวายขนาดนี้แล้วไอ้เหี้ยยุบสภาวันนี้เอาแล้วจัดตั้งเลือกตั้งใหม่ผมว่าแม่งก็จบแล้วม็อบมันก็รู้จะออกมาทำไมละประยุทธ์ออกไปไม่ใช่ลาออกเกิดแม่งไล่ไล่เขาก็เอางั้นผมขอลาออกสัตว์ลำพังก็มีอยู่ตอนนี้ก็วุ่นวายอยู่แล้วตอนนี้แม่งไม่มีนายกยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยตอนนี้นายกไม่ได้ยิ่งหายทำไงล่ะมีเด็กโดนยิงที่ดินแดงที่ดูดิครับเด็กเข้ามาด้วยความโกรธแค้นโดนถล่มมาสามวันในชิบหายใครจะทนไหววันนี้นะวันนี้ถ้ามีการเลือกตั้งใหม่เนี่ยนายกคนใหม่เนี่ยมึงให้ลากเลือดกูจะบอกให้หนี้ก็ท่วมเศรษฐกิจก็พังนักลงทุนก็ย้ายหนีโควิดก็ระบาดวัคซีนก็ขาดช่วงนี้เป็นช่วงที่แม่งสุดเหี้ยแล้วในประเทศไทยเนี่ยนายตู่เอาไม่อยู่แล้วครับคนมาใหม่เนี่ยกูยังห่วงเลยว่าเหี้ยใครมาเนี่ยถ้ามือไม่ถึงนี่แม่งชิบหายนะแต่ว่าอย่างน้อยว่ามันก็มาจากการเลือกตั้งเว้ยอย่างน้อยมันก็ฟังเสียงประชาชนเว้ยอย่างน้อยก็ตรวจสอบมันได้บ้างแต่รัฐบาลนายตู่นี่จะทำอะไรแม่งไม่ได้สวก็ช่างแม่งเนอะไอ้เหี้ยมันมีความเป็นคนนะก็ควรจะรู้ว่าทำยังไงถ้ามันยังหน้าด้านเหมือนเดิมก็ไอ้พวกชุดเหี้ยนี่แม่งเจอหน้าที่ไหนเอาขี้ขว้างใช่ป่ะแล้วไม่อย่างนี้ประเทศเรามันไม่ไหวแล้วอะคนตายทุกวันไอ้เหี้ยคนติดเชื้อก็สูงขึ้นสูงขึ้นวันนี้มีทีท่าจะลดลงวันนี้นะผมว่าแม่งจะรุนแรงทุกวันทุกวันนะคุณเห็นไหมว่าพรุ่งนี้แม่งไม่รู้มีว่าเนี่ยม็อบ